กล้วยค่ะ หวีเล็กๆ ลูกเล็กๆ วันนี้จะทำกล้วยตากค่ะ ง่ายๆกันค่ะ ตอนก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยจ้า สวยๆกำลังงามๆเล็กๆ ไปค่ะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีกะละมังน้ำเปล่าค่ะ สำหรับล้าง น้ำส้มสายชูยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ มีดค่ะ แล้วก็พระเอกของเราก็คือ กล้วยสุกงอมค่ะ สุกงอมชนิดที่ว่า อย่างนี้นะคะ ใช้มือแกะได้ค่ะ แบบนี้เวลาตากออกมาแล้วสวยค่ะ ตากเลยค่ะ วิธีการล้างแล้วก็ตากค่ะ ที่มันดำๆนี่เฉือนออกเลย กล้วยค่ะ ใช้มือขยำยำอย่างนี้เลย ค่ะ ลูบๆ ดึงขึ้นจากน้ำค่ะ น้ำส้มสายชูก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือก็หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ สำหรับแช่ เป็นน้ำแช่ล้างยางกล้วยออกนะคะ ตรงจุดนี้แหละค่ะสำคัญที่หลายๆคนปอกกล้วยแล้วก็ตากเลยค่ะ เลยมองข้าม จุดเล็กๆน้อยๆค่ะ แดดดี แต่ถ้าเราทำความสะอาดกล้วยไม่ดี กล้วยของเราก็ไม่สวยเหมือนเดิมค่ะ เคล็ดลับอยู่ที่ยางกล้วย ล้างยางกล้วยออกแล้วก็แสงแดด คุณภาพของแดดก็ต้องดีค่ะ เหมือนวันนี้ค่ะ เหมาะกับการทำกล้วยตากมากๆเลยค่ะ กล้วยสุกงอม เราไม่จำเป็นต้องไปนำไปทิ้งค่ะ ยังสามารถเก็บมาทำกล้วยตากได้ค่ะ สาวแบบนี้เลยค่ะ นี่คือขั้นตอนที่สำคัญค่ะ ยกออกจากน้ำค่ะ คนเกษตรล้างทั้งหมดสามน้ำนะคะ สุดท้ายก็ใส่ตะแกรงค่ะ ตากเลยค่ะ เมื่อกล้วยเราสะเด็ดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็วางเรียงเลยค่ะ สำหรับตากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปตากแดดค่ะ ตอนเย็นเก็บกล้วยขึ้นมาทำรูปค่ะ กดทับให้แบนๆนะคะ แล้วแต่ความชอบ ใครจะชอบแบบกลมลักษณะนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะชอบแบบแบนกดทับให้เป็นรูปทรงเหมือนแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาตามความชอบของแต่ละคนค่ะ ชอบแบบไหนทำเลยค่ะ
อืม ไม่เขียว พรุ่งนี้เรามาหากูแล้วเหรอ